Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is screaming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งตีกู
จ้าจ้าจ้า <laughs> มันมีสัจจะในหมู่โจร
<laughs> อย่านะมึง
ล้อเล่นเว้ยล้อเล่นแหมกูไม่จริงจังกันหรอกเฮ้ยโอ้โหนายยูกิเอ็กคอร์สเราไม่เคยเห็นนายมาก่อนเลยอะ โห
จะ
ซับ เฮ้ย Play the sun
แหวนไปไหนวะ
Play the sun
นะ อ๋อกูไพโลอยู่อันนี้ ไม่ได้ใช้หรือเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยวกูโบจ็อบมึงรอกันแล้วกัน
โบจ็อบ <laughs> ให้ตายเถอะ โอเคแหวน โอเคพร้อม เอายัง
พร้อมยังมา ทัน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 เฮ้ยเพชรซัน
เดี๋ยว เอสเซียซันก่อน
โอ้ย มา จัดมา ไม่มีกินเลือดนะใช่ไหมตามหลักการ
เอา เออไม่กินก็ไม่กิน
นั่น โหดาบมึงแรงมากโอ้โห
โอ้
ไม่ได้กินครับ
งอ ไม่ได้กิน อ๋อ
อ้อ
ตาย
ขนาดกันกิ้งออกมาแล้วนะแต่โดนอ่ะนึกภาพดิ
เออมันกวาดไง
ความแหลกยังคงอยู่จริงๆมาอีกรอบสนุกดีขออีกรอบขออีกรอบ ความแหลกมัน <laughs> ความแหลกมันตาตึงใจเหลือเกินกูเกลียดเวลาแบบอะไรนะ เวลาแบบว่าโดนฟันแบบกิ้งมาแต่ยังโดนฟันอะอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาแล้วจ้ะ มา ลาวทู
มาทักทายกันดิ
เพชรเดอะซัน
เอสซันมา
มา จัดไป ดูดิกูกิ้งกูยังโดนมึงตีอ่ะนึกภาพดิกูเสียใจเนี่ย
โดน
แต่กูฟันมึงไม่โดนอ่ะโอ้โห
<laughs> ไม่โดนเลย ให้ตายเถอะ อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอ อืออืออืออ๋อ
เสียใจเนี่ย
ฮึ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เรียบร้อย
โอ้ยโดนแพรรี่ตาย
<laughs> ป๋องขาแถวบ้านเรียกอย่าสแปมอาวันค่ะป๋องขา สแปมหาพ่อมึงแล้วคะ
จ้ะ
หนูคือพี่รู้ว่าหนูไม่เคย PVP มาก่อนค่ะ โอเคนะน้องก็ทำกลับมาคราวนี้ช็อปเปอร์คุงได้เป็น restart แล้วซึ่งน้องหลายคนแนะนำให้เราให้พี่ใช้อาวุธเป็นของ Abyss Watcher นะพี่จะเริ่ม new game ตอนนี้พี่ปองอยู่ในสายกำลัง live stream อยู่นะผม <laughs> ใครดูคงจะได้ดูไปแล้ว
นะ
โอ้โคตรเท่โอเคมา New Begin New Journey Let's go Yes
อึ๊
ไปแล้วเรียบร้อย
อึ๊ นะไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
กูฆ่ามอนให้มึงด้วยเนี่ยนะ
อิว นะ และตอนพี่ป๋องกำลังบุกโลกชาวบ้านอยู่พี่ก็นั่งดูอยู่เหมือนกันขอโทษที่พี่คืออย่างที่ว่าน้องถ้าน้องอยากดูพี่ป๋องก็แนะนำเข้าช่องพี่ป๋องไปดูสไตล์ stream ได้ผมนะจะเห็นพี่ป๋องไลฟ์อยู่ นะพี่ลิงก์ channel ให้ไม่ต้องห่วงอยู่ที่ใต้คลิปนะอย่าถามว่าที่ไหนนะ กูเราโคตรเสียใจเลยเวลาแบบอะไรนะน้องๆมาถามพี่ครับ พี่ป๋องชื่อ channel อะไรครับคือกูก็เพิ่งแชร์คลิปมึงอะไปเข้าใจไหมเพิ่งแชร์คลิปป๋องไปอะ
เออ
มาถามกูแล้วเหรอมึงก็กดคลิปพี่ป๋องแล้วกด
เออ
<laughs> ไอ้ channel ป๋องก็เข้าไปได้แล้วจริงป่ะ
โอ้ย
บางทีงั้นก็สงสัยเหลือเกิน
ชิบหาย
มาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง Rise from the Darkness ShopperKung The Princess เอ้ย The Princess อย่างเราก็สวยจะว่าไปตัวละครพี่ก็สวยจะตาย The Prince of Thieves เจ้าชายจอมโจร พี่ป๋องแกกิ้งโคโลโคโลตลอดเลย
อ๋อ
มา
ก็มึงดูมันสิ
ป๋องครับไปรอที่กุลเด็กได้เลยครับกูจะเรียกมึงมาแล้ว
อีกคน เฮ้ยมันไม่ได้ไม่ใช่ตรงแรกไม่ได้ไม่ใช่
ไม่รู้ ก็กูเป็นเอมเบอร์อยู่ตอนเนี้ย อ๋อไม่ได้สินะโอเค
อ่าช่างมันเถอะ
แหม
ตรงแรกรู้สึกจะไม่ได้ถ้าจำไม่ผิด
เซ็ง เซ็งโอ้โห
เออ
ทำไมวะ
นะ
กำลังแบบอุตส่าห์แบบรอจังหวะมันๆแต่ว่าพี่ไม่เคยเล่น Great Sword มาก่อนเลยพงตรงไม่ค่อยชินเลยวะ
นั่นแหละ
แต่เดี๋ยวลองจะลองหา Great Sword เล่มอื่นมาใช้ดูเดี๋ยวอาจจะได้ใช้
ไม่เป็นไร
Exile Great Sword บ้างก็ได้เดี๋ยวตี Abyss Watcher ชนะพี่ก็ใช้ Great Sword อันนั้นอีกก็ได้ใช้ Great Sword ของอะไรนะ ไออะไรนะของไอ อัสโตเรียอะไรนะไอ้นั่นน่ะวูฟซอสอันนั้นด้วยก็ได้เดี๋ยวใช้ด้วยก็ได้2อัน
เออ นะบุกเรื่อยๆน้อง
โอ้ shit
มันเลือดมันเหลือน้อยเอ้ยแต่มันแต่พี่ตายมันก็ได้เลือดนี่หว่า
ย่า shit
ช่างมันไม่บุกละเกลียด
ฟาดดอกเดียวดับดอกเดียวดับตลอดเลยเว้ย <laughs> โหดร้ายที่มาเลยดาบเล่มนี้ <laughs> ฟาดทีเดียวรู้เรื่องตลอดเลย
บุกไปบุกไปจนกว่าจะชนะ
มึงก็พยายามจังน้อยป่องเลย แต่เนี่ยนะน้องเป็นที่บอกน้องชอบคิดว่าพี่เป็นพี่ชอบด่าชอบแกล้งพี่ป๋องจริงๆก็ไม่ได้ไม่เชิงด่าเราเล่นขำๆมากกว่าไงจริงป่ะเราไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้น
ได้
โอ้ชิตป๋อง
อืม
อย่างหนึ่งพี่ก็ยอมรับพี่ป๋องนะอย่าลืม
เปลี่ยนคนแล้ว
เลยเราเห็นพี่ป๋องเล่นสายนักเวทมาเราพี่ป๋องก็สู้อย่างไม่ยอมแพ้ใช่ไหมจริงป่ะ ใช่ไหมพี่ป๋องก็สู้ยังไม่ย่อท้อไม่ว่าจะบอสจะเก่งแค่ไหนก็ตามพี่ป๋องก็สู้อย่าลืมจริงป่ะเออใช่ไหม เพราะงั้นอย่างที่ว่าน้องก็เอาพี่ป๋องเป็นแรงบันดาลใจได้พี่ป๋องก็จะเก่งจะตายไม่ยอมแพ้ใช่ไหมป๋อง
ใช่
เออนั่นแหละ
นะ มาถามว่ากูจะกำลังจะบวกเนี่ยนะ
นั่นแหละ
แล้วมึงเรียกคนมา
เออเรียกไม่ได้จริงว่ะแม่ เซ็ง
ไอ้ขี้โกง
เดี๋ยวกูเตรียมระเบิดไฟด้วยดีกว่า เกิดฉุกละหุกจะได้ปาแม่ง
มา
<laughs> ป้องกันไว้
อภิษมา
ฉุกละหุกขึ้นมาจะได้ปาได้มาหวัดดีครับ
โอ้ย
เปิดก่อนย่อมได้เปรียบ
โอ้ โอ้โหเวสองรอบตาย
เฮ้อจ้าเฮ้อจ้าเฮ้อจ้า
แล้วโฟพี่หายไปไหนวะ
อ้าวไม่โดนโอ้โหสุดยอด ว้าว parry โอ้โหสุดยอด epic
แค่นี้เหอะ18,000เอง
parry โอ้ shit แพโอ้ shit parry ไม่ติด ย่ามาเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมโอ้ shit ฮือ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 อ๋อ shit โอ้โหโคตรแรง
โอ้คิดตลอดเลย
ดู the combo ทีแม่งโคตรแรง โอ้ shit
กูอยากจะรู้แล้วนะมึงทำอะไร
ดู the combo เรียบร้อยบอสตัวแรกตายโอ้โหสุดยอด
ให้ตายเถอะ
<laughs> Place the sun โอ้ดาบแม่งโคตรแรงอ่ะ
นะ
combo ทีบอสไอ้ท่าที่แบบกด L1 อ่ะ
สงสัยเรื่อง
เอาทีเดียวบอสหมดเป็นหนึ่งหลอดอ่ะโคตรโหดอ่ะ
โยสกะกับพิซิล่าแต่มันอาจจะไปวนกับโซแล
ไปกันต่อ
โอเคโยสกะใช่ไหมโยสกะเป็นลูกรักของกวิน
กวินเหรอไม่ใช่กเวนนะอ่านว่ากวินนะ
เออกวินกวิน
จริงก็ไม่มันก็ไม่ผิดนะอ่านยังไงก็ถูกหมดแหละอย่างที่ว่าเพราะว่ามันเหมือนกับมันเป็นฝรั่งออกเสียงอ่ะมันไม่สำคัญมากมายหรอกน้องอย่างคิดมาก
กวินกวิน เออมันเป็นชื่อคนไง
เขาออกเสียงก็ฝรั่งเขาก็เกวนแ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 กวนนั่นแหละใช่ไหมเออไม่ต้องคิดมากน้องออกเสียงผิด
นะ เออ นะ
อ่ะปองเตรียมตัวไปอันนั้นเลยไปอะไรนะไฮวอลลอริกได้เลย
โลติกเออ
เดี๋ยวไปตีบอสกัน
มึงฆ่าบอสแล้วเหรอ
เรียบร้อยก่อนเด็กตายเรียบร้อยอ่อนสัตว์
นะ
เจอดู the combo ทีเดียวแม่งรู้เรื่องเลยอ่ะ
ส่วนพิซิล่า เป็นลูกของเซต มังกรไลฟ์เกตเมอร์
ไม่รู้ไปได้กันอีท่าไหนเนาะ
ใช่ เออกับใครก็ไม่รู้ด้วย
ใช่ คือมันใหญ่ไง
นะแต่น่าจะเป็น
คือมังกรมันใหญ่ไงแล้วมันใหญ่แล้วมันทำไมถึงนั่นได้ไม่เข้าใจ
กูก็ไม่รู้
<laughs> กะเข้าเรื่องนั้นซะงั้นน่ะไอเราก็แหม
เออ แล้วกูจะหา summon มึงจะ summon กูได้เหรอวะ
ได้ดิ
วางละ
ดีมากเห็นแล้วนี่ไงใช่ไหมพี่ป๋องสินะ ถูกต้อง
อืม
จงมา
นะ
มึงปลอมตัวมาป่ะเนี่ย เขามีวิธีเขาคำปลอมตัวด้วยนะที่ว่าเอาแหวน
ไม่โดนเรียกอะโดนเรียกละ
white ring อ่ะใส่แล้วกลายเป็น summon เป็น phantom สีขาวใช่ไหม ทีนี้เสร็จแล้วเขาก็อะไรนะให้ตั้งตัวเองให้เป็นอะไรนะเป็นตัวสีม่วงอ่ะแล้วก็ใส่แหวนเป็น
เออ
summon สีขาวใช่ไหมหลอกแล้วก็ทำเป็น fun monster ให้เป็นคนดีพอขึ้นลิฟต์ปุ๊บกูถีบเลย
เออ เออ <laughs>
แบบโอ้โหไอ้เชี่ยแล้วแม่งแต่งตัวเป็นไอเป็นแพทด้วยนะแม่งโคตรฮาเลยอะไรเงี้ย Place the sun
เออ เฮ้ย the sun นะไป
yeah ป้าเดินทางรับรองว่าจะมีคนมาหาเรื่องเราแน่นอน
นะ สายดาบใหญ่ทั้งคู่นะนั่นไง
นายมาแล้วรักสปีดมาแล้วมาเร็วมาก
พูดไม่ พูดยังไม่ทันขาดคำ
ฮ่าจ้า โอเคเหนื่อยเหลือเกินท่านี้บอกตรง
นะ
Double Great Sword เนี่ย
นะ
แย่งกูฟันนะเนี่ย
double เจสซอส
ไปเราเดินทางอย่างที่ว่าน้องเราจะโดน
เอ๊ะเหมือนกันนั่นแหละ
invade เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตามหลักตามกฎของการต่อสู้
อ๋อ
กฎของการ duel พี่คงไม่ค่อยเก็บของเดี๋ยวพี่มาเก็บเองแหละไม่ต้องห่วงน้องพี่ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ไปตายเถอะ โอ้ เรายิง แล้วมึงแต่มึงจะไปผ่านมังกรไม่ได้
ฮะ ก็เดี๋ยวกูค่อยมายิงธนูทีหลังก็ได้ ซีเรียสอะไร
เดี๋ยวกูยิงให้ก็ได้ เออ
ไป
ไป
มึงชนกูไอ้สัตว์ มึงชนกูไอ้สัตว์
แล้วไอ้ Dark Spirit มันบุกมาเอ้ยโอ้ย
นี่ไง นี่ไง
ไอ้บ้า
โอ้ shit ซัดเลยเฮ้ยซัดเลยเฮ้ย ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้
แล้วมึงไม่ฟันเหรอพี่
โอ้ shit
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ก็กูจะดู the combo
ไปแล้ว
ดู the combo fuck yeah place the sun
ไปแล้ว อ่ะ
สดเลยเอือก มึงอย่ามาคิดจะเจอนักดาบคู่นักดาบยักษ์สองตัวมึงกล้ามาหาเรื่องก็มึงก็คิดผิดแล้ว
นะ
ไป่ะตามมาพี่ป๋อง
เออ มา
พี่จะไม่ค่อยเอาแบบว่าเดินสำรวจแล้วนะเพราะว่าเราเล่นไปแล้วไงสำรวจ
อ้าวไม่ไปข้างบนเหรอ
part ไอซีไอเริ่มต้นไปแล้ว ฮึ
อ๋อโอเค
โอ้ shit
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ป๋องครับป้า มึงไปตามหลังกูมาแล้วปะโต
<laughs> มันเป็นแผน
มึงตามหลังกูมาหน่อยนึงดิโอ้โหให้ตายเถอะ ไอ้กูนึกแบบว่าจะงจะเก็บตามหลังเรามาให้แม่ง
กูกำลังลงมาไงแล้วมึงก็ตายเลย
Fuck you bitch มึงรีบมาวาง summon sign เดี๋ยวนี้เลย
<laughs> วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
ไหนวะ มึงก็รู้ว่ากูเพิ่งใช้ดาบเล่มนี้ กูดู the combo เสร็จ stamina กูหมดมึงเข้าใจเป้ามึงอยู่ไหนวะ
<laughs>
summon sign ตรงไหนวะ
ไปไหมครับ
พี่ไม่ได้ไลฟ์น้องพี่ถ่ายธรรมดาครับผมวันนี้พี่ไม่ได้ไลฟ์นะมาเร็วเดินทาง
ไม่ น้องแคทบอกว่า
รีบ
จะรอดจนจบไหม
ไม่มีทางดู the combo มึงต้องดูแลกูตอนเนี้ยเพราะกูดู
นะ
the combo ตอนนี้กูไม่สนกูจะดู the combo กูพอใจ
กูมี ขวดเลขแค่5เองนะ
มา
นะ
เชี่ยแม่งไม่ตายแม่งถึกจังมันถึกจังวะ
ก็ NG พัดพี่เอ้ย
กูดาบใหญ่นะเว้ย กูฟัน2
ก็มึงตีบวกยังอะ
ที stamina กูก็หมดแล้วเนี่ย แวบ แวบมึงต้องดูแลกูตอนนี้ไม่รู้กูมึงต้องดูแลกูตอนเนี้ยกูรีบ
อ่ะ ความผิดกูใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้อง มึงเล่น New Game Plus ไปรอบนึงแล้วไง ทีนี้ก็
โอ้ตาย
นั่นแหละไม่ต้องขึ้นไปข้างบนมึงเดี๋ยวเรียกมังกรมันทำไมเราจะไปต่อแล้ว
อ่ะโอเค อ้าวนึกว่าจะไปตีมีมึกไง
ฮะเดี๋ยวค่อยไปตีก็ได้รีบทำไมแหมเดี๋ยวแม่งโดนอบุเกตมาแล้วตายดู
มี อ้า
the combo ฮ่าฮือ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 โอเคถอยถอยป๋องถอยป๋องถอย ให้กู stamina กูรีนิดนึง
ปล่อยทำไมเรา
stamina กูไม่พอแล้วพี่ป่ะกินเลือดซะฮิวตัวเองซะ
แป๊บนึงหยุดก่อน
เย้โบจ็อบกูก็ไม่บอก Place the sun เลยทีเดียว
ก็เฮียแล้ว
มีหมอมาด้วยก็ยิงอย่างนี้แหละเฮ้ยเจอศัตรูเว้ยสกรัมมาเว้ย
มา
ดู the boss ดู the combo ไหม
มา
เชี่ยแม่งสองดาบใหญ่แม่งลุมฟาด แม่งตัวแตกไปสองเสียงแน่นอน
ไป
อะไร
ไม่มันพุ่งไปไกลมาก
มึงก็กันสิ
กูตกใจ เอากูลืมมีโล่นะกูลืมขอโทษ
ไปจุดบอนไฟได้ใช่ป่ะ
มึงก็ต้องไปจุดสิไม่ใช่กู
ก็ใช่ก็ถามแม่คือปกติไม่บัตรบอลมันโคบมันเวลามันจุดไม่ได้ไงถ้าเกิดว่าเราอันนั้นมีเพื่อนอยู่ไง ในบัตรบอลมันทำไม่ได้ไงจริงป่ะ
มีเพื่อนอยู่จุดได้
มันต้องจบด่านก่อนไงถึงจุดได้ ป่ะ
จุดได้จุดได้
มึงให้กูเดินไปเอาสิครับมึงจะเดินไปทำไม
ปึ๊บ เอา
มึงจะมันไปถามจริงเหรอ มึงหนีเฉยเลย <laughs> เจอดาบใหญ่ไปสองอัน โอเค
มันรู้ว่า
แม่งพวกนี้แม่งโหด
เกิดอะไรขึ้น
พวกนี้แม่งโหดไอ้พวกนี้แม่งเถื่อน ไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้
นะ
อยากดู The Combo มากเลยมองตรง
อะไร
จะสู้ไหมตัวเนี้ย
เอา อะ
สู้ไหม
ไม่สู้
รีบๆข้ามนะเสียเวลา
ไม่สู้
นั่นแหละ
ไม่ตายตายโอเค
มึงจะพากูซวยด้วยตอนเนี้ย ไอ้เชี่ยแม่งจะพากูซวย
เฮ้ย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 เดี๋ยว
ฟันเลยนั่นแหละ เย้
อ่าแต่
แล้วเตะเป็นลูกบอล
กูไม่ได้ของ
ได้รอเจมมึงไม่ได้ไงกูได้
เออ นิสัยดีๆได้คนเดียว
ทำไมกูพอใจ Place the sun ลองธนูครับพี่
จ้ะ เจ็บจังเลย
ก็ยังโดนอยู่ดีนะมึงก็ มา
อ่ะ
จ้า จ้าเดี๋ยวกูตกไอสัตว์มึงจะผลักกูเยอะ แม่งผลักกูเหลือเกิน
ไป
ก็เดี๋ยวตีไอตัวอะไรนะไอ ตาโวแล้วตีแดนเซอร์เลยไหม
แล้วแต่
<laughs> จัดไปให้หมดแม่งเลยตีแม่งให้หมดตอนนี้ ดูโซเว้ย ดูโซ
ดูโซ มา ปึ๊บ
เสร็จกูครับ ตูดไปของก
กูเป็นตัวล่อใช่ไหมเนี่ยตรงูนี้
ตูด
เอาไม่โดน
เรียบร้อยสด
มาแป๊บนึง
ไม่ทันแล้วกูสดแล้ว
เดี๋ยวก็ ช่างมันเถอะ
อ๋อคือมึงมีฮิวใช่ไหมจะได้ให้มึงฮิวทั้งนั้นต่อไป โอเค ถ้าเกิดว่ายังไงสู้จบถ้าเลือกกูนิดนึงกูให้มึงฮิวนะ แหมเป็นทีมงานที่ดีมากพี่ป๋องแม่งเป็นทีมงานที่ดีมาก
เยอะก็ได้
เห็นไหมน้องสไตล์พี่ป๋องกับพี่ป๋องคือสไตล์แบบว่าเน้น co-op ด้วยไงจริงป่ะไปเปิดทางลับก่อนเฮ้ยขี้เกียจเดินอีกรอบ
ใช่ โอ้ยมึงคิดว่ามึงจะตายเหรอ
คิด
<laughs> มึงคิดถูกแล้ว
ไอ้เมื่อกี้นี่คืออะไรทั้งนั้นไอ้เมื่อกี้นี่คืออะไร อย่าประมาทในเกมนี้
<laughs>
อย่าประมาทในเกมนี้ parry ชิต stamina ดู the combo
เราจะปล่อยบิชอปตีคนเดียว
ดู the combo สับ
นะ
จริงควรกินให้ Green Blossom บ่อยๆนะ
แปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูใส่ Green Blossom ไว้ด้วยดีกว่า จะได้กินแล้ว stamina พุ่ง
มึงก็ใส่แหวนไปสิ มันมีแหวนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะมีไง ทำไมอ่ะมัน
กูลืมใส่
stack
หัวงู
ไม่ได้อ่ะ
แล้วแต่
มัน stack ขึ้นมาไม่ได้เหรอว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
มาเปล่าขึ้น
อ๋อขึ้นใช่ไหมไม่รู้ไงกูเคยลองแล้วไงว่ามีแหวน recovery กับโล่ recovery เสร็จแล้วพอ มันก็รี stamina เท่ากันนี่หว่าใช่ไหมอะไรเงี้ย มัน stack ได้หรือเปล่ากูยังไม่รู้เลยไม่ได้หาข้อมูลมา
แล้ว มึงเปิดประตูยังเนี่ย
เปิดแล้ว กำลังลงไปครับ อย่าตกลิฟต์ก็พอแล้วมึงอ่ะ ไป
กูก็ไม่ได้ขึ้นไปกับมึงว่าวะ
ไม่ต้องขึ้นมาหรอกวิ่งนี่แหละแป๊บเดียว
นะ
เลือดตั้ง14ขวดยังไม่เสียไปขวดเดียวเอง
มึงเอาเลือดเป็น14 ขวดแล้วมึงเอามานาเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ ก็ไม่เอาไม่มี mana ใช้กูไม่ได้ใช้ mana มันไม่ต้องใช้เว้ยไออาชีพไอดาบเฟอร์ไอดาบ great sword เนี่ยไม่ต้องใช้ดู the combo ฮือฮือ
กูไอ้ข้างหลังเออ
ฮื อ เออ shit เจ็บ
อ่ะ
ไปตุยมัน
อ่ะ
ไปตุยมัน
โอ้ยทำไมบุกเลยดิ
ซัดเลยทั้งนั้น นั่นดู the combo
ซัดเลย แป๊บหนึ่ง
กูเปิดโหมดโหดร้ายมาก ได้ Lothric Knight Shield มาด้วย โคตรดวงดีเลยกู
ไปคุยกับเจ๊กันเลยเอา
เอา flag ใช่ไหมเอา
inner ก่อน
banner ฆ่าเลยไหม
banner ก่อน แล้วแต่
ตีโวกันดีกว่าตีตะโวกันดีกว่าค่อยมันตีป้าแก
มึงเลย แต่มึงก็ต้อง summon กูใหม่ไง
ขอบคุณมากไปละ ป้าแกบอกกายบอกมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรของมึงวะ
มาทำไมเนี่ยป้าแกบอกป้าลงไปเจอโวได้แล้ว
มาคุยครับ ตีตีนก่อน
มันยาวกว่านี้แต่ YouTube ไม่ส่งให้ไม่ถึงแล้วน้อง อัศวินดากอนซิลโอ้ชิตกูลืมฟันโทษโทษโทษลืมฟันหมดอ่านคอมเมนต์นึกว่าตัวเอง live stream อยู่โทษโทษโทษต้องมึงต้องอ่านใช่ไหมเออมึงต้องอ่านนี่ลืม
ให้ตายเถอะ
ไม่ใช่หน้าที่กู เดี๋ยวนะมัน summon ตา Master เอเชียได้ป่ะจะว่าไป
ขอบคุณครับ
ไม่ได้อะ summon Master เอเชีย summon ไม่ได้อะ
แล้วก็ทะเลเมอร์
เห็นว่าตรงนี้มันจะมีตากาตานะอยู่ไอ้ตา Master เอเชียกาตานะอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่
มี
หรือยังไม่ได้ฆ่ามันมันเลยไม่ให้ summon เออช่างมัน
ยังไม่ได้ฆ่า
นั่นแหละ
มันต้องฆ่าก่อน
ต้องฆ่าก่อน เอาจริงกูกลัวเพราะว่าเวลาเล่น co-op เสร็จบอสเราไม่รู้ว่าบอสจะตีท่าอะไรใส่เราบ้างไงจริงป่ะมันเลยยากพี่ว่า มา
มีแม่เป็นกระเมีย
อะไรก็ตามแต่พี่ปองครับตุยเลยพี่ปองครับตุยครับตุย ตุยครับตุยครับตุย
คือมึงยังขึ้นฉากไม่เสร็จทีเอ้ย
อะไรฟะ เข้ามาตีตั้งนานแล้ว
น้องๆเป็นพยานได้
ไม่โดนอ่ะอ๋อ shit พี่ปองแม่งตีไม่โดนว่ะ
ตีไม่โดนอะไรอะกูปล่อยไฟ
ดู the combo ฮือฮือฮือ
เฮ้ยกดผิดโอเค
ฮือดู the combo shit ฮือ เปิด stamina ชิบหายเลยบอกตรง พุ่งชนใช่ไหม
เวทกูว่า
พุ่งชนแล้วก็พุ่งชนอีกรอบ โอเคแล้วกูก็ดู the combo ดู
อ้าว
the combo ดู the combo ดู the combo มันแล้วเกินกู
ทำมันเถอะ
โฮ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 โอ้ปอติเดิลเจ็บ น้ำแข็งกัด จี๊ดเลยโอ้ shit จี๊ดเลยอ่ะเอ้าตายเลยเลย
ตายละตายละตายละ
Praise the sun yeah
เนี่ย นะ
<laughs> โคตรไวเลยกู
อ้าวจุด
จุด
เฮ้ยกูลืมใส่ไอ้นี่ให้มึง
แล้ว ใส่อะไร บัฟใช่ไหม
ลืมเปลี่ยนไม่ใช่ลืมเปลี่ยนไอ้คอมู
<laughs>
ให้ตายเถอะ จะเอาสไลด์ก่อนใช่ไหม
โอเค ฮะ แล้วแต่ยังไงก็ได้
เอาอะไรอ่ะ
กูอะไรก็ได้
มันอะไรมันได้บ้างวะ
หลักๆที่ co-op มันได้แต่ sunlight นะเพราะส่วนใหญ่เป็นการต่อสู้อย่างเดียวเป็นโป้ใหญ่ component ส่วนใหญ่เป็น PVP หมดเลยมีแค่ sunlight ที่ว่าช่วยเพื่อนแล้วได้ของมี sunlight อย่างเดียว